สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Baby Gamer Review นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ได้เล่นเกม จี ที เอ นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับผม ไม่มีคนนี้เลยนะฮะ ไม่มีคนเล่นเลย ก็มีอยู่ครับตอนเช้า อันนี้ก็ได้เวลา สามสี่ทุ่มแล้วนะครับ ผมก็เป็น เอฟ บี ไอ นะครับผม เพิ่งได้สอบได้นะฮะ ใครทำผิดก็ต้องโดนจับนะฮะ ติดดาวเข้าไปนะครับ โปรเร็วนี่เลยนะฮะ เดี๋ยว ไอ พี นะฮะ ผมจะไว้ด้านบนนี้เลยนะฮะ ด้านบนเลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวไว้ด้านล่างนะครับผม เอ่อ ไอ พี ก็คือกลางหน้าจอนี่เลยนะครับ ผมนี่คือเป็น เอฟ บี ไอ นะครับ เอฟ บี ไอ ก็ใครที่เคยติดตามผมนะฮะ ช่วยผมเล่นหน่อยนะครับผม แม่งไม่มีคนเลยนะครับ เซิร์ฟโล่งครับผม ไม่มีตกแต่ง ไม่แหลก ปลอดโปรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะฮะ ปกติทุกอย่างเหมือนเล่นออฟไลน์เลยนะฮะ แต่ไม่มีรถเท่านั้นเองนะครับ แต่ของผมแหลกนิดหน่อยนะครับผม เด็กใหม่นะฮะ มีเด็กใหม่มาแล้ว นี่นะฮะ เด็กใหม่ก็เพิ่งเข้ามานะฮะผม โอเค ถ้ารวมนี้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนแล้วนะครับ เซิร์ฟเราก็ต้องการเยอะแยะครับผม ส่วนใครที่ไม่มีแก๊งนะครับผม มันก็จะมีให้ จะมีให้ท่านกดเข้าแก๊งตรงนี้นะฮะ เราไปดูกันนะฮะ มันให้เขียนว่าเข้าแก๊งประชาชนนะครับ นี่ไงนะฮะ เข้าแก๊งเพื่อประชาชนไนท์ยี่สิบสี่นะครับผม ถ้าสมัครใหม่แล้วใครไม่ ใครไม่มีแก๊งก็เป็นตัวตัวตลกนี้นะครับผม โอเคนะครับ เราไปดูอู่กันเลยนะฮะ วิววิววิว ด่วนครับผม นี่อันนี้เป็นแก๊งอะไรไม่รู้นะช่างแม่งนะครับ ตอนนี้อู่ก็ไม่ได้แต่งนะครับผม เพื่อความปลอดภัยมันจะไม่แหลกนะครับ ในขนาดไม่แต่งผมก็แหลกชิบหายแล้วนะครับ เอาเอาเอาเลยมาแล้วนี่หว่า ช่างแม่ง ไปที่สเตนนะครับ วิววิววิว ปั๊บไอโชบเออโหฮา นี่ตามรถ เอฟ บี ไอ ของแท้นะครับ ผมเป็น วี พี นะผม วี พี เก้าสิบบาทถาวรนะครับ ดูนะฮะ ซ่อมรถครับ นี่ครับเป็น วี พี นะครับ แต่งได้นะครับ ปั๊บมือไฟนะฮะ นี่มือไฟอย่างเฟี้ยวอะ เฟ่เฟ่ มีตัวไฟอะไรไฟเยอะๆนะครับผม นี่ เอาออกได้นะฮะ ทำออร่าดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ นี่คือสเตย์ ไปโชว์ตัวซะหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ทังทะทัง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  ทะดึมทะเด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  ถ้าไม่ได้อยู่ในรถยิงรถไม่พังนะครับผม นี่คือเป็นแก๊งไหนแต่นี่ก็เป็นแอดมินนะครับผม คอนเนอร์ลงท้ายแอดมินทั้งนั้นนะครับผม ผมก็มี มี Ts3 เหมือนกันนะครับผม ไอ พี นี้มี Ts3 เดี๋ยวเราก็ จะเอาไว้ Ts3 ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับ ตามแถบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครรู้ไม่ทันก็เหมือนเดิมครับไว้ด้านล่างนะครับ โอ้นี่ไม่พังครับเฟี้ยวดีเฮ้ย ตกใจหมด โว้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  ผมก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยมาเล่นด้วยกันนะครับผม ใช้ตัวลาย อาร์ ซี ห้า นะครับผม อาร์ ซี Fly นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสาม นะครับผม ศูนย์จุดสาม สามจุดศูนย์ ไม่รู้ช่างแม่งนะครับ ป้งฝ่าไฟแดงครับ กู เอฟ บี ไอ โกเฮียอะไรครับ <laughs> มาแล้ว ต่อไปผมจะไปเกิดไปดูเกิดผมนะครับผม ไปดูฐาน เอฟ บี ไอ ทางไหนวะ ทางไหนวะ เฮ้ย มึนกับ ฐานตัวเองแล้วนะครับ นี่เวลสิบเอ็ดแล้วได้ตังค์หมื่นหนึ่ง เงินจะครบสามแสนแล้วนะครับผม จำเกิดกูไม่ได้ฮะ ตรงไหนวะ โอ้ไม่เสียเวลาครับ บี ซี ลดได้นะครับผม ปึ๊บ อ้าว อ่า ทับตาย ฆ่าตัวตายครับ คิวตัวเองนะครับ อ้าวคืออะไรไม่รู้ช่างแม่งนะ นี่เป็นฐานของ เอฟ บี ไอ นะครับแหลกอย่างแรงนะครับ อันนี้อะไรวะ มีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น รถ รถอะไรวะ รถถังน้ำนะครับ นี่รถสปอร์ต นี่รถพยาบาลของ ของอะไรวะ ของ เอฟ บี ไอ นะฮะ เปลี่ยนชุดได้ครับผม เปลี่ยนชุดหนึ่ง อ้าว เปลี่ยน ชุด หนึ่ง อ้าว อ๋อ ไม่ได้อยู่ที่ในเกิดนั่นเองฮะ นี่คือเราต้องมีเคอร์ฟิวนะครับผมถึงจะใช้ได้นะฮะ ตอนนี้ปิดยังวะ ดูก่อนนะฮะ ปิดแล้วนะครับผม ถ้าเปิดผมเปิดได้ครับ ผมเป็น ผมเป็นลีดนะครับผม รถถังก็มีนะครับ มีโน่นมีนี่ มีไอ้เหี้ยนี่ด้วยนะครับผม เจสใช่ป่ะหรือเปล่านะฮะ โอเค ก็ ใครที่ดูแล้วก็ช่วยเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม ก็ Baby Gamer Review เขาจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ